คุณชอบมองดูเมฆกันไหม พนันได้เลยว่า ไม่ชอบเท่าพวกเราแน่ๆ
เมื่อเราเจอก้อนเมฆแล้วเราก็จะทำการสร้างแกน
เมฆมีแกนด้วยเหรอครับ
แกนที่ว่าก็คือ สารประกอบประเภทเกลือ เกลือเนี่ยมีคุณสมบัติจับความชื้นในอากาศ เมื่ออากาศมีความชื้นก็จะทำให้ มีก้อนเมฆเกิดขึ้นมาครับขั้นตอนต่อไปก็คือ เลี้ยงให้อ้วนขึ้นให้เมฆอ้วนขึ้นนะครับนี่ เป็นไงใหญ่ไหมครับ ใหญ่ขึ้นแล้วนะ แล้วก็มีอุณหภูมิที่เย็นจัดด้วย ในขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการโจมตีเมฆ เพื่อให้ฝนตก ไปในที่ที่เราอยากให้ตกซึ่งพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งชื่อการโจมตีแบบนี้เรียกว่าการโจมตีแบบ แซนด์วิช เราจะใช้เครื่องบินถึงสองลำนะครับทำการโปรยสาร เท่านั้นยังไม่พอ พระเจ้าอยู่หัวของเรา ยังไม่ทรงหยุดคิดแค่นั้นพระองค์ยังคิดวิธีการที่สุดยอดขึ้นมาอีก นั่นก็คือวิธีการ โจมตีแบบซุปเปอร์แซนด์วิช แต่เราจะใช้เครื่องบินถึงสามลำ การโจมตีแบบซุปเปอร์แซนด์วิชก็จะทำให้มี ปริมาณน้ำฝนมากขึ้น ก็จะทำให้ได้น้ำฝน แบบนี้ หลังจากที่ฝนตกแล้วเป็นยังไง ประเทศไทยก็จะไม่มีความแห้งแล้ง ป่าก็จะเขียวชอุ่มอย่างนี้
ขอบคุณผอ.มากนะคะ ที่มาช่วยอธิบายให้เด็กๆฟัง
ไม่เป็นไรครับครู ผมยินดีเสมอครับ
คราวนี้จะมาอยู่นานไหมคะ
คราวนี้มาอยู่ไม่นานครับ คราวนี้แก้ง่าย ไม่เหมือนเมื่อปี
สี่สองค่ะ
ครูจำได้ด้วยเหรอครับ
ไม่เคยลืมเลยค่ะ
เออ
เดี๋ยวถ้างั้น มุกส่งผอ.แค่นี้ก่อนนะคะ
อ่ะ
ต้องไปเตรียมการสอนต่อค่ะ
ได้ครับ